ทุกคนเห็นมะเขือเทศสองลูกนี้ไหมคะ แอดไม่ได้จะมาซูมให้ดูหรอกนะทุกคน อันนี้คือแอดนะคะ ซื้อมะเขือเทศนะคะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ในเซเว่นนะคะ แล้วทีนี้คือแบบไม่ได้ทานใช่ไหมคะ ไม่ได้รับประทาน แล้วทีนี้อะค่ะ มันก็เลย เน่า ค่ะ แอดก็เลยเอาเมล็ดนะคะ ของน้องเนี่ยค่ะ มาเพาะนะคะ ก็เลยได้แบบนี้นะคะ ผลผลิตของเรานะคะทุกคน สวยงามมากนะคะ ตอนนี้น้องกำลังมีดอกออกมาอีกนะคะ หวังว่าดอกที่เหลือนี่จะติดนะคะทุกคน นี่สวยงามมากดูสิ นะคะ โอเคจ้า